จุบันนี้เป็นแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยว มีร้านอาหารที่ขายเนี่ยกินน้ำเน่าจะมีเสียจะไม่มีเลย ถ้าไม่เชื่อถามคุณโยมแม่กันดาดูก็ได้เพราะว่าคุณโยมแม่กันดาไป มหานครบ่อย อันนี้เนี่ยโครงการพระราชดำริในส่วนนี้เรามองดูได้ว่า นั่นแหละนี่คือ เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนของพระองค์ นะ ปลื้มปิติ ขอพระองค์ทรงพระเจริญเนาะในเรื่อง นี้เราเห็นโฆษณานี้เรามองดูแล้ว น้ำตาไหลอ่าน แล้วอ่านบทความแล้วก็ ฟังเรื่องราวต่างๆแล้วน้ำตาไหลตรงนี้ที่ว่า เราเห็นรอยยิ้มของประชาชนนะเห็นรอยยิ้มของพรีเซนเตอร์เขา ออกมาแล้วเห็นเรื่องราวต่างๆว่าจริงๆแล้วความรู้อีกอย่างหนึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าข้าวแตนนะ จริงๆแล้วนะข้าวแตนนั่น คือชื่อของ คนที่ทำ เขาถึงเรียกข้าวแตน เป็นคุณยายชาวมง นะ อันนี้ จ้าแม่ นั่นแหละแต่ก่อนนี่เราไปอยู่นี่น้ำค่ำ น้ำเน่าสกปรกมากเลยคุณโยม พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ เราเห็นแล้วเนี่ยนี่คือการโครงการพระราชดำริ ในส่วนองค์ในหลวง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในองค์รัชกาลปัจจุบันเนี่ยที่ท่านได้ทำไว้ให้กับประสบนิกรประชาชนของท่านเนี่ยอย่างมากมายมหาศาลในเรื่องน้ำเนี่ยเหมือนกับที่เราพูดว่าเนี่ยไอ้แท้งน้ำสีเขียวนะคุณโยมก็โครงการพระราชดำริขององค์ในหลวงรัชกาลปัจจุบัน มีประโยชน์นะน้ำดื่มโดยที่เราไม่ต้องซื้อเลยนี่อย่างคุณโยมพี่เขาเนี่ยเขาไปกรอกมาเขาไม่ได้ต้องซื้อ นั่นแหละ ถ้าเราซื้อเป็นแพ็คเนี่ย คือเราเอาซื้อมาไว้สำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้อนรับอาคันตุกะ ญาติโยมที่เดินทางไกลอย่างของเราเนี่ยดื่มเองส่วนมากแล้วนะจะเป็นน้ำใส่กระติกแล้วก็ใส่น้ำกระติกแล้วก็เติมน้ำในกาน้ำร้อนแค่นั้นเอง นี่ เป็นสิ่งที่ดีนะคุณโยม นี่ช่วยประสบนิกรประหยัดค่าใช้จ่ายช่วย สิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นการพัฒนาชุมชนแล้วก่อให้เกิดเขาเรียกว่า อะไรนะการเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวกับธุรกิจนี่เนี่ยเราเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เราพูดไม่ถูก งานในสร้างงานในชุมชน เป็นการสร้างงานในชุมชน นึกไม่ออก มีร้านค้าแล้วก็ร้านขายของขึ้นเต็มไปหมดมีร้านอาหารร้านกาแฟ โดยเฉพาะ อย่างที่เรียกว่า คลองโอ่งอ่างคลองบางลำพูสะอาดน้ำใสมาก โอ้ลูกยังไม่ไปดูเลยแม่ตอนนี้ นะ ยังไปไม่ถึง นะคลองโอ่งเนาะ ไม่เหมือนสมัยตอนที่ลูกไปอยู่นี่ เนาะคุณโยมเนาะ นี่แหละด้วยเราเนี่ยถ้าเราตั้งใจทำ ช่วยกันนะ นี่แหละจะก่อให้เกิดความรักความสามัคคีตรงนี้ ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะถ้า ท่าน ทำในสิ่งดีให้กับประสบนิกรแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยคุณโยมจะต้องช่วยกันสอดส่องดูแลอย่าทิ้งขยะลงน้ำต่อ แล้วก็ช่วยกันพัฒนาแหล่งน้ำแล้วทีนี้เกิดการสร้างงานในชุมชนทีนี้มีร้านค้าเกิดขึ้นแล้วก็อย่างมีชาวต่างชาติไปท่องเที่ยว เป็นจุดแลนด์มาร์คเป็นจุด เรียกว่าเช็คอิน อีกตรงหนึ่งที่ตัวเมืองเชียงใหม่ นะนี่ เราบอกได้เลยคือเราดูเนี่ยตัวเมืองเชียงใหม่เราดูเนี่ยโฆษณานี้เนี่ยโอ้โหยาวมากเหมือนกันนะคุณโยม อย่างเนี่ยอย่างสาระดีๆอย่างเงี้ย เราไม่ข้ามแน่นอนอย่างคุณโยมเข้ามาเนี่ยบางทีจะมีสาระต่างๆในเรื่องการจับจ่ายซื้อของสินค้าอะไรนะคุณโยมก็ขอบคุณทุกคุณโยมทุกท่านเนาะที่เข้ามาดูแล้วก็มาชมให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคุณโยมเนาะนี่แหละ นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นี่ความรู้ทุกอย่างมันอยู่ที่ไหน อยู่ที่เราจะสนใจแค่นั้นเองว่านั่นคือความรู้ เราเนี่ยตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่น้อยเล็กจนโตเนี่ยจนเป็นพระพิสูจน์ เรายังไม่รู้เลยว่าข้าวแตนน่ะคือชื่อของคนไอ้เราก็งงนี้ข้าวแตนนี่มันเขาทำไมเขาเรียกข้าวแตน มันคือข้าวแห้งก็ไปทอดซื่อๆแต่นี่ นั่นแหละคุณโยม มันต้องมีที่มาที่ไป นะทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ไหมเหมือนกับ